พอจะรู้จักเรื่องที่ขุนสมุทรจีนเนี่ยมันนานพอสมควรเหมือนกัน เห็นจากภาพข่าวบ้างจากในโทรทัศน์บ้างตรงนี้แต่ว่าเนื่องจากเป็นคนเมืองอะนะ การที่แบบจะลงพื้นที่จริงๆเนี่ย on-site จริงๆมันค่อนข้างจะยาก แต่ว่า พอเราทำเกี่ยวกับเรื่องงานศิลปะและเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ย มันมีประเด็นที่ หลายๆที่เนี่ยเราไปได้ยากเหมือนกัน แต่เราพยายามจะหาข้อมูลของพื้นที่ที่มีความใกล้เคียง ที่อยู่ใกล้ๆที่สามารถจะพอไปได้ อย่างขุนสมุทรจีนเนี่ยมีเรื่องของภาพของการกัดกร่อน ที่ดินของประเทศไทยเนี่ยหายไปเป็นหลักกิโลเมตร ขนาดกิโลเมตรอย่างเงี้ยซึ่งมันเกิดขึ้นทั่วโลก แต่หลายๆที่ที่ภาพที่มันชัดกว่านี้เนี่ย มันทำไม่ได้มันไปไม่ได้เพราะมันไกลมากหรือเป็นที่ที่กันดารมากๆเพราะฉะนั้นที่นี่ก็เป็นจุดมุ่งหมายหนึ่งที่แบบ อยู่ใกล้ พอจะทำอะไรได้ แล้วแบบมันสามารถจะทำในรูปแบบของงานศิลปะได้ทดลองได้อะไรอย่างเงี้ยฮะ